สวัสดีนะพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถด่วนพิเศษที่ 23 นะครับกรุงเทพไปวัดปลายทางอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ได้ QSY นะครับ 5234 ทำขบวนนะครับ วันนี้ก็เข้าอยุธยาล่าช้า 5 นาทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ